ผมนิกเบเกอร์ นักธรรมชาติ นักผจญภัย และนักสำรวจ โอ้โห <laughs> ผมมาที่มาเลเซีย บอร์เนียว ที่ยอดนิยมทางธรรมชาติ เพื่อสำรวจถิ่นอาศัยที่หลากหลาย
Oh my God.
โอ้พระเจ้า ดูนั่นสิ และได้พบว่าพืชและสัตว์ท้องถิ่นปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่โดดเด่นอย่างไร
You don't get much closer than that.
คุณเข้าใกล้ได้แค่นี้ แม่น้ำถึงผืนป่า ถ้ำและชายหาด และปีนขึ้นสู่เขาที่สูงที่สุดของหมู่เกาะมาลายู เรา ทำได้แล้ว นี่จะต้องเป็นการเดินทางที่ยอดเยี่ยมที่สุด ผมอยู่ในมาเลเซีย บอร์เนียว มันคือจุดหนึ่งในโลกที่ทำให้ผมต้องกลับมา มันคือสวรรค์ของนักธรรมชาติวิทยาและช่วยให้เราเข้าใจโลกธรรมชาติอย่างที่จะได้เห็น บอร์เนียวมาเลเซียตั้งอยู่บนเกาะที่ใหญ่ที่สุด อันดับ 3 ของโลก ภูมิภาคเชิงนิเวศที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่ง ด้วยถิ่นอาศัยที่มีความหลากหลาย ซึ่งเป็นบ้านของพืชและสัตว์หลากหลายสายพันธุ์กว่า 5,000 ชนิดที่พบเห็นได้เฉพาะที่นี่เท่านั้นเหมาะมากถ้าคุณเป็นนักธรรมชาติวิทยาครับ สระวักตอนเหนือหรือแม่น้ำเซมาดัง คือที่แรกที่ผมจะไปเยือน เป็นที่ที่เหมาะที่ผมจะไปศึกษาดูว่าต้นไม้และสัตว์ปรับตัวอย่างไรกับชีวิตริมน้ำ เวลาคุณมาถึงชายป่านะครับ คุณจะเห็นสัตว์ป่าชุกชุม และว่าพืชทุกชนิดเฉลิมฉลองในแสงอาทิตย์ ซึ่งไม่ค่อยพบเห็นในป่าลึก ไกด์ท้องถิ่นลุกกับแมคเคนซี่พาผมทัวร์ซาฟารีแม่น้ำ ผมก็ต้องบอกว่าผมอิจฉาที่คุณได้อยู่ที่นี่มาสวยมาก คุณเคยบอกผมว่าคนที่นี่หลายคนไม่เคยมาที่นี่เลย บางคนไม่รู้จักที่นี่ด้วยซ้ำไป
ครับผม
อะไรคือความทรงจำที่ดีที่สุดของคุณครับ
คงเป็นวันนี้นะครับ
วันนี้เหรอ
หน้าน้ำเชี่ยวนะครับ
อ่ะน้ำเชี่ยวเหรอ
ใช่
นี่เหรอ โอ้ย หินเบิ่ม ลุกกับแมคเคนซี่ได้พายเรือในเซมาดังบ่อยมาก พวกเขาพายแบบชิวๆมาก แต่ผมสิอะดรีนาลีนพุ่งกระฉูด ว้าว โอ้โห ให้สนุกอ่ะ สนุกดี การล่องแม่น้ำของผมสิ้นสุดลงแล้วครับ ทีนี้ผมจะมุดดิน ผมมุ่งหน้าไปที่ถ้ำแฟรี่กับมนุษย์แมลงชื่ออเล็กซ์ เฮ้ย
ครับ
มันดูประหลาดชอบกลนะ สำหรับนักธรรมชาติวิทยาถ้ำคือเหมืองทองคำและเป็นการได้ส่องดูกระบวนการวิวัฒนาการ ว้าวเหมือนอยู่ในเรือนกระจกเลย สารวักมีระบบนิเวศในถ้ำที่สมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่ง เต็มไปด้วยสัตว์ที่มีการปรับตัวเข้ากับถ้ำได้อย่างโดดเด่น
น่าจะเป็นตรงนี้
ใช่ มันเป็นช่องแตกที่มืดและสวยดี เจออะไร โอ้โห มันหายเข้าไปในโพรงแล้ว เราเจอสัตว์ที่น่าทึ่งมากๆเลยครับ
Creature. Has he come out the other side?
มันจะออกอีกทางไหมนั่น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 มันออกมาแล้ว
ให้จับมันไหม
ไม่ปล่อยไว้ดีละ มันคือแมงป่องแส้ครับ มันสามารถหลั่งของเหลวฉุนโดยจะพ่นออกมาเพื่อเป็นการป้องกันตัว น่าทึ่งมากๆเลยครับคุณคงเห็นขาคู่ที่สองนะฮะมันมีการปรับตัวมันไม่ได้มีไว้เดินนะครับแต่ว่าใช้เป็นตัวคลำสัมผัสหาเส้นทางเดินในความมืด มันคงเป็นโลกที่แปลกที่ต้องรับรู้ ด้วยการสัมผัสแต่ว่ามันทำแบบนั้นนะครับ สัตว์ในถ้ำจะพัฒนาประสาทสัมผัสเพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมที่มืดสนิท ว้าวมันเป็นสัตว์ที่สุดยอดมาก
ผมดูพวกมันได้ไม่เบื่อเลยนะเนี่ย
ไม่มันน่าตื่นตาเดียวสุดยอดเลย เยี่ยมมาก บ่อยครั้งที่สัตว์ในถ้ำมีการปรับตัวกับชีวิตในถ้ำจนพวกมันไม่สามารถอยู่รอดนอกถ้ำได้ ทำให้สายพันธุ์ของพวกมันมีลักษณะเข้ากับถ้ำที่นี่ ดูตัวเล็กนี่สิ มันไม่ใช่สัตว์ที่คุณคิดว่าจะเจอในถ้ำ
เราเห็นสัญญาณการปรับตัวในถ้ำสีที่ซีดจางขาที่ยาว
แล้วตาเล็กมากนะมันเหลือเชื่อนะที่สัตว์มากมายที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ยเมื่ออยู่นอกถ้ำกลับมีพวกที่อยู่ในถ้ำด้วย
ใช่
พวกมันมักจะดูน่ากลัวกว่าดูประหลาดแล้วก็รูปทรงก็ยืดขยายไปแปลกๆเจ้าปูผีตัวน้อยนี้แสดงถึงการปรับตัวเข้ากับชีวิตในถ้ำที่มืดและชื้น เอาละถึงเวลากลับสู่ผิวโลกแล้ว ผมกำลังมุ่งไปอุทยานแห่งชาติบาโก ผมไม่ได้ไปที่นั่นนานแล้ว แต่มันเป็นหนึ่งในที่โปรดของผมในบอร์เนียวมันเล็ก แต่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตครับแทบรอไม่ไหวแล้ว บาโกคืออุทยานแห่งชาติที่เก่าแก่ที่สุดของสารวักและมีระบบนิเวศที่โดดเด่นความหลากหลายของถิ่นอาศัย เช่นหาดที่มีแต่หินป่ารกทึบ และป่าโกงกางริมทะเลที่มีแต่เรื่องน่าทึ่ง และมีผู้อยู่อาศัยที่พิเศษอย่างมาก ถึงแล้วครับอุทยานแห่งชาติบาโก เอาลงไปเลย ไกด์เจอราร์ดกับผมเริ่มต้นเดินทางกันที่ป่าฝนร้อนชื้นที่อุดมด้วยไม้เต็งรัง ต้นไม้ป่าฝนที่สูงที่สุด นั่นเอง ดูนี่ซะก่อน มันคือหนอนผีเสื้อกลางคืนของปลอก ผมคิดว่าจุดนี้คือใต้ต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่มากน่าจะเป็นหนึ่งในพันไม้เต็งรังชนิดหนึ่ง และแมลงตัวนี้ก็คือหนึ่งในตัวอย่างของสายพันธุ์ของแมลง การศึกษาต้นไม้ขนาดนี้มันเผยให้เห็นว่าต้นไม้ อย่างต้นนี้เป็นที่อาศัยของแมลงมากกว่า 1,000 สายพันธุ์ บนต้นไม้แบบนี้จึงมีอะไรมากมายเกิดขึ้น ระวังหน่อยนะ <laughs> โอ้ดูนี่ดูนี่ดู
This is a fortuitous find.
เป็นการพบที่บังเอิญมาก เราพบเต่า
We have got two examples of Asian leaf turtles.
ใบไม้เอเชีย2 ตัวครับมันเป็น เต่าน้ำจืด
That's a freshwater turtle, and they are very cool animals.
แล้วก็เ ป็นสัตว์ที่เท่มาก ถ้าคุณลองจับ
If you gently turn them over, you can see there's a hinge there.
มันพลิก ดูเนี่ย คุณจะเห็นว่ามีกระดองปิดอยู่ แล้วก็
And both the front part
ส่วนหน้าของมัน และด้านหลังของมัน
of this and the back part
เรียกกันว่า
of this part of the shell, which is called the plastron, that those can close up, which means any predator that wants to harm him simply
พลาสตรอน มันปิดได้ทำให้ พวกสัตว์นัก ล่าไม่สามารถทำอะไรมันได้ครับ
can't. So,
เต่าใบไม้เอเชียโอ้โหสุดยอดมาก
Asian leaf turtle. Very cool.
ผมจะปล่อยมันไปทำธุระต่อนะครับ
I'll let them get on with what they were doing beforehand.
จุดแวะต่อไปของผมถึงเวลาสำรวจสัตว์บนชายหาดกันแล้ว ผมอยู่บนชายฝั่งของอุทยานแห่งชาติบาโก การกัดเซาะหลายล้านปีทำให้เกิดแนวชายหาด ทำให้มันเป็นจุดที่น่าสนใจมาก คุณจะ พาผมไปไหนครับ
Where are you taking me to?
ไปแนวป่าโกงกางนะครับ
เอาดีเลย
Yeah.
ไปดูปลาตีนกันนะครับ
โอ้เยี่ยมเลยเพราะ
Oh, that'd be brilliant.
ว่าพวกปลาตีนเนี่ยคงเป็นที่
I guess things like mudskippers, they get completely overlooked by people that come here.
สนใจของผู้คนที่นี่ นะครับผู้คนที่มากันที่นี่ด้วย ปลาตีนนั้นเป็นปลาที่น่าทึ่งนะครับที่เดินบนดินได้ เมื่ออยู่เหนือน้ำพวกมันก็เหมือนกับปลาดำน้ำพวกมันเก็บน้ำเอาไว้ในเหงือกที่เป็นเสมือนถังออกซิเจนส่วนตัวของมัน
These are real oddball fish.
นี่คือปลาที่ประหลาด มากครับ
They've got a very complex social life, but they've got very clear hierarchy.
พวกมัน มีชีวิตสังคม มีระดับชั้นในกลุ่มพวกมัน
So there's a male here.
มีตัวผู้ ซึ่งเป็นตัวนั้นนะครับคุณ
I think that's the one on the end there.
คงเห็นมันโบกครีบใส่
You'll see them
กันตัวผู้จะ
flagging to each other.
ทำ ใส่ตัวเมียเพื่อ
The boys will do it to the females to impress the girls, and other males will do it to other males as well.
สร้างความประทับ ใจและ ตัวผู้ก็ทำใส่ตัวผู้ตัว อื่นด้วย นี่แหละข้อดีของบาโก คุณแทบจะเผชิญหน้ากับสัตว์ในที่อยู่ตามธรรมชาติได้เลย และชายหาดนี้คือที่โปรดของสัตว์ที่ผมอยากจะเห็นตั้งแต่มาถึงที่นี่ โอ้ดูนั่นสิ
Oh, look at that! Oh wow.
โอ้โห จะไปแล้ว
He's going to leap, he's going to go, he's going to...
อ้าวกระโดดแล้ว โอ้โห มันจะ สุดยอดฮะนี่ฮะ
Fantastic.
นี่ตรงหน้าพวกเราคือสัตว์ที่โด่ง
Here, right in front of us, is one of Bako's most famous inhabitants, and they are the proboscis monkeys.
ดังที่สุดของบาโก พวก มันคือลิงจมูกยาว นะฮะ
You don't get much closer than that.
คงเข้าใกล้ได้ แค่นี้แหละ มานั่งอยู่ท่ามกลาง
Sitting there among the leaves, and that's what this monkey does best.
ใบไม้นั่นคืองาน ถนัดของพวกลิง
They are folivores.
มันเป็นสัตว์กินพืช พวกมันใช้ เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการเลือก
They spend most of their time
ใบไม้กินครับ
picking out the choicest leaf. So this guy's sitting in a salad bowl, just eating whatever's green around him.
มันเลยเหมือน นั่งอยู่ใน ชามสลัดแค่ กินใบเขียวๆที่อยู่รอบตัว ท้องป่องของลิงจมูกยาวมี4ห้องที่เต็มไปด้วยแบคทีเรียที่ช่วยในการย่อยใบไม้เมล็ดและผลไม้ด้วย แต่ว่าสิ่งที่พวกมันปรับตัวได้โดดเด่นที่สุดก็คือจมูก จมูกใหญ่นั้นน่ะใช้ขยายเสียงขู่เตือนหรือว่าส่งเสียงเพื่อหาคู่ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ถึงสถานะในหมู่ลิงด้วยกัน
Only the males have the big nose.
มีแต่ ตัวผู้ที่จมูก
The females have a little flappy nose.
ใหญ่ตัวเมียก็จะมีจมูกแบนเล็กแต่ว่าใน
But the males, it starts growing
ตัวผู้เนี่ย จมูกจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งโตเต็มวัย
all the way up to maturity. And the bigger your nose,
ยิ่งจมูกใหญ่ก็ยิ่งดึงดูดตัว
the more attractive you are to the ladies.
เมีย ได้ดีเท่านั้น ลิงจมูกยาวนี้คือหนึ่งในลิงสายพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดบนโลก แต่น่าเศร้าที่พวกมันใกล้สูญพันธุ์เหลือแค่ 1,000 ตัวในสารวัก เมื่อค่ำลงพวกมันถอยสู่จุดสูงสุดบนต้นไม้ที่ปลอดภัย ขณะที่หมูบอร์เนียวและลิงกังออกหาอาหารค่ำก่อนจะกลับไปพักในเวลากลางคืน แต่ที่อื่นป่านี้เพิ่งจะฟื้นตื่นขึ้น การซ่อนตัวในความมืดคือสิ่งสำคัญสำหรับทางรอดของสัตว์หลายชนิด ผม เพิ่งเจอ
I've just found a very significant insect down here.
แมลงที่เด่น มากตรงนี้ นี่คือ
This is one of the cicadas.
จักจั่น
Some of the noisiest insects.
แมลงเสียงดังที่สุด จักจั่นนั้นมี
Cicada's got two disc-like organs on either side of its thorax called a tympanal organ, and when they want to, they can ping that backwards and forwards and then amplify it
แผ่นทรงกลม 2 แผ่นอยู่ ด้านข้างของทรวงอก เหมือนกับ หูตอนในนะครับเมื่ออยาก ทำพวกมันก็จะดีดมันไป มาแล้วก็
with this lovely hollow echo chamber inside their thorax.
ขยายเสียงนั้น ด้วยช่องสะท้อนเสียงที่
They're amazing little bugs, actually.
อยู่ภายในทรวงอก ความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์หากินกลางคืนขนาดเล็กคือตัวดึงดูดนักล่าขนาดใหญ่ คุณพระช่วยดูนี่
God, look at this.
ผมเพิ่งเจองูกระปะนะครับ เป็นงูพิษร้ายที่สุดชนิดหนึ่งของบอร์เนียว พวกมัน
They always look slightly angry, these snakes.
ดูเป็นงูที่ขี้โมโหนะ
They've got a big thick head
ครับ แล้วก็หัวก็ใหญ่ด้วยและ เหมือนมีเคราอยู่ด้าน
and almost like a beard of scales underneath.
ใต้
It's an ambush predator.
เป็นนักล่า ที่ซุ่มโจมตีมันแค่นอนรอสัตว์เล็กกบหรืออะไรก็ได้
It's just sitting there waiting for a small mammal, frog, anything to come by,
ที่ผ่านมา
and it will pick up
มันจะเลือกสัตว์เลือดอุ่น
any warm-blooded creatures by using these little pits.
โดย ใช้ร่องบนหน้า ของมัน นอกจากจะชอบสำรวจยามค่ำคืนในตอนเช้าตรู่เนี่ยผมบินไปยังจุดที่ต้องแวะชมจุดสุดท้าย หลังจากบินจากสารวักมายังซาบา ผมนั่งรถไปยังพื้นที่มรดกโลกทางนิเวศวิทยา ซึ่งมีถิ่นอาศัยที่หลากหลายในพื้นที่เดียวกัน ผม อยู่ที่
Now I'm at the base of Mount Kinabalu, and this is something I've always wanted to do.
เชิงเขาคิน นาบาลูนี่คือสิ่งที่ผม อยากทำมาตลอดนะครับผมอยากปีน ขึ้นไปบนยอดเขานั่นยอด
I'm about to climb to the very top.
เขาลูกนี้มีความสูง ครึ่งหนึ่งของเอเวอเรส ต์ครับแต่ว่า
Is about half the height of Mount Everest.
ในครั้ง นี้ ผมไม่ได้มาแค่ ปีนเขา
This place for me is not just about climbing a mountain,
เท่านั้นนะ มันคือความหลากหลายทางชีวภาพระหว่างเส้นทางขึ้นไปบน
it's about biodiversity. We're going to be moving through some of the most diverse habitats all the way to the top.
เขา จะผ่านถิ่นที่อยู่อาศัยหลากหลายที่สุดนะครับ มีอะไรเยอะแยะแล้วก็ผม
There's a load of stuff here, and I'm hopefully going to see stuff I've never seen before.
หวังว่าผมจะเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมา ก่อน ผม เปล่าปีนคนเดียวนะ
But I'm not doing it on my own.
จะ มีไกด์มาช่วยด้วย
I've got a guide to help me.
สวัสดีครับ
สวัสดียินดีที่รู้จักครับ
ยินดีเช่นกันครับ
จูนใช่ไหม
ผมจูนแต่ว่าเกิดกรกฎานะครับ
กรกฎาเหรอ
ครับ
<laughs> ผมนี่เกิดเมษาโอ้โหไม่ฮาเลย นี่คือ เส้นทางเดินใช่ไหมฮะ
นี่คือประตูทิมโพฮอนะครับ เราจะขึ้นไปที่บ้านพักนี่นะครับ
เราจะค้างที่นี่นะ
ครับผม
และพรุ่งนี้เราจะค่อยขึ้นสู่ยอดเขากัน
ใช่แล้วครับ
ผมตั้งตารอนะฮะผมไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนด้วย
งั้นไปกันเลยครับ
ในกิโลเมตรแรกเราถูกรายล้อมด้วยพืชพันธุ์ของป่าฝนร้อนชื้นที่เขียวชอุ่ม ผมเคยเห็น แบบนี้มาแล้วมัน
Seeing so much stuff already. It's so beautiful.
สวยมาก อากาศก็ดี
ใช่ครับ
เขาคินาบาลูกินพื้นที่ความสูง 4,000 เมตรและอากาศเปลี่ยนแปลงรวดเร็วพืชและสัตว์วิวัฒนาการต่างกันไปในแต่ละระดับความสูง เกิดเป็นถิ่นอาศัยที่มหัศจรรย์ในพื้นที่เดียวกัน เรา คงจะไม่ทำเหมือน
Now, we're not going to pretend we're on the mountain on our own, of course.
มากันสอง คน
We have porters carry our equipment up the mountain with us.
แน่นอนเรามี ลูกหาบที่ช่วยขน อุปกรณ์ขึ้นมากับ เราทางนี้ครับ
And over here, I just want to introduce you.
ผม จะแนะนำนะครับเอ็ดดี้ทักทายหน่อย
This is Eddie. This is Eddie. Say hi, Eddie.
<laughs> ครับ
นี่คือป๊อปอาย
And this is Popeye.
ป๊อปอายนี่กำลังนั่ง ทับโอ้โห
Popeye is sitting on, <laughs> the reason we came over here
ไหนดูสิ มอสที่ใหญ่ที่สุด ในโลกนะ
is he's sitting on one of the largest mosses in the world.
ฮะ นี่ครับ ดอโซ เนีย ลองจีโฟเลียอาจจะสูงกว่ามอสประเภทอื่นๆนะครับต้นนี้ยังเด็กอยู่ครับอีกไม่นานมันจะโตแล้วก็สูงถึง2 ฟุตเลยทีเดียว โอเค เรามาไกลขนาดไหนแล้วครับเนี่ย
เราเดินมาได้กิโลครึ่งแล้วล่ะครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ในป่าที่สูงต้นไม้ใหญ่แทบไม่มีให้เห็นทุกอย่างเริ่มจะแคระแกรนส่วนใหญ่เป็นเฟิร์นกับพวกต้นไม้ที่รู้จักกันดีต้นไม้ กินแมลง เขาคินาบาลูมีต้นไม้กินแมลงที่มีความหลากหลายมากที่สุด ต้นไม้กินแมลงเอาชีวิตรอดบนดินภูเขาที่มีคุณค่าทางอาหารต่ำด้วยการกินแมลง นี่อะไรเนี่ย ดูมาสิครับ มันสุดยอดไปเลยนะครับเนี่ยถ้าคุณต้องการวัตถุตามธรรมชาติที่รูปแบบและหน้าที่ถูกหุ้มอยู่ในส่วนเดียวของพืชก็เจ้านี่เลยแหละครับ จากสีสันสดใสจนถึงกลิ่นล่อลวงต้นไม้แต่ละต้นปรับตัวเพื่อล่อและจับเหยื่อ เส้นตรงตรงปากของกับดัก เต็มไปด้วยเหมือนหลุดมาจากร้านขายของน่ากลัวทั้งหมดนี้ชี้ไปที่ตรงกลางข้างใน มันเหมือนกับเส้นทางวันเวสู่ความตายนะจริงๆแล้วมันคือท้องแล้วก็ต้นไม้นี่จะย่อยแมลงที่ตกลงไปในนั้นเมื่อตกลงไปไม่มีทางได้ออกมา นั่น คือสิ่ง ที่เจอได้ที่เขาคินาบาลู นี่คือวิวัฒนาการ แต่เหลือแสงสว่างอีกแค่3 ชั่วโมง ผมต้องเดินหน้าสู่ยอดเขาต่อไป เมาคินาบาลูของมาเลเซียบอร์เนียวคือจุดศูนย์กลางของพืชพันธุ์และสรรพสัตว์หลายพันชนิด มันยังเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในหมู่เกาะมาลายูผมฝันมานานแล้วว่าจะได้ขึ้นสู่ยอด นี่คือกระรอกดินครับ มันคือสัตว์ที่ผมพบเห็นมากที่สุดตั้งแต่เริ่มปีนขึ้นเขามานี่เลย เฮ้ยฮ่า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  เฮ้ย ผมคงต้องเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับบอร์เนียวแล้วมันไม่ใช่ดินแดนแห่งอุรังอุตังแต่เป็นดินแดนแห่งกระรอกครับ นี่โอ้ยไปแล้ว
ก้าวยาวๆครับ
ใช่ เรามาถึงจุดเกือบถึงยอด โอ้โห ดูสิครับโอ้โห โอ้โห โอ้มันสุดยอดมาก นี่คือความแปลกใหม่ของบอร์เนียวครับ ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย ดูลักษณะ ที่เมฆเคลื่อนมากลืนกินพื้นที่ไปกินขอบฟ้าไป สุดยอดเลยผมชอบมาก มันสวยมากครับ ปีนมา6 ชั่วโมงเราได้ผ่านป่าด้านล่างป่าเมฆและพืชพันธุ์ในที่สูงตอนนี้ แน่นอน ถึงเวลาพักกันหน่อยแล้วอ๋อ <laughs> นี่คือลาบันราธาฮัตที่ผมจะพัก ก่อนจะเจอศึกหนักเพื่อเดินหน้าให้ถึงยอดเขานั่นเอง นี่ เป็นครั้งแรกที่ผมใส่หมวก
Well, this is the first time I've actually worn a beanie in Borneo.
แบบนี้ในบอร์เนียวในเวลา 2 ชั่วโมง
In a couple of hours' time, we'll hopefully be witnessing the sunrise from the very top
เราก็จะได้เห็น อาทิตย์ขึ้นบนยอด เขาคินา บาลูกันครับเดี๋ยวได้รู้กัน
of Mount Kinabalu.
เอาละ
Only time will tell.
ต่อไปไกลแค่ไหนครับเนี่ย
อีก 1.6 กิโลครับ
โอ้โห 1.6 เลยเหรอ <laughs> อย่าบอกว่าไม่ไกลแต่ว่าผมเดินช้ามาก ขณะที่เราปีนเกือบถึงยอดเขา ดูเหมือนทุกชีวิตจะหายไปหมด โอ้ย <laughs> เฮ้ยเรา ทำได้ ผมรู้สึกเหมือนอยู่จุดสูงสุดของโลก สุดยอดการเดินทางผมไม่เคยต้องหนาวในมาเลเซียมาก่อน
All the sweating and turning my lungs inside out,
ถึงจะต้องเหนื่อย และปอดแทบ หลุดออกมา
it's all been completely worth it just for this one
แต่มันคุ้มค่ามากเลยครับ กับเสี้ยววินาทีสั้นๆนี้
tiny moment.
ผมรู้สึกเหมือนอยู่สูงสุดอยู่จุดสูงสุดของโลกหรือว่าสูงสุดของมาเลเซียด้วยซ้ำ จากพื้นที่ราบป่าโกงกางและลิงจมูกยาว จนถึงยอดเขาคินาบาลูที่หนาวเย็น สิ่งต่างๆเหล่านี้และสัตว์ที่ปรับตัวไป คือเครื่องเตือนใจให้ระลึกว่าทุกชีวิตต่างเกี่ยวพันกับ สภาพแวดล้อม และกับเรา นี่คือสิ่งที่นำผมกลับมาที่นี่มันน่าทึ่งมาก แต่อย่ามัวฟังผมพูดนะคุณ ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเอง